ใช่พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง แม่นบ่
สูง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ป้าพี่น้อง ป้า พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเองพี่น้องบ่อยากเว้าเองเด้อคนเขาเจ้าสิมาเอาพี่น้อง
มีดจะรู้บ่
โอ้
มีดหน่อย
ถือแต่เสียม
มีดหน่อยมันสิกินได้บ่
พี่น้องเอ้ยให้น้องน้ำพ้นน้องน้ำพ้นในตาดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าป่าคือเฮาได้เฮาน่ะบ่ได้มาอีหยังอันนี้
ตบมีดนะ
โอ้
โอ้ยมีดก็อ่อน
บ่เอาบ่เอาคะแนนนั่นน่ะงัดลงลึกๆป้าพี่น้องวิธีงัดพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิว่านะพี่น้อง
ๆอุ้ย
อย่างรอลิ้นกับพ่อเฮ็ดนี่นะบ่อยากสิว่าแล้ว
แม่เขามาประเทศ
มาเก็บเฮ็ดนำกันเด้อเห็นขาวๆบ่ เพิ่นเขาแถวในบ่บ่สาคะแนนน่ะ
พุ่นปกลายนึงพุ่นขนมใบตองนึงอยู่นะ
แม่นแม่นแม่นอุ้ยคือตาดีแท้ เอาถิ่มนะอันนี้นะเอาถิ่มนะตุกหน้ามานี่เนาะบ่ต้องกินกันแหละแต่เดี๋ยวนี้ <laughs> มันหวานแบบนี้พี่น้องเอ้ย อยากสิว่าพี่น้องเอ้ยให้น้องน้ำพ้นพาเอางัดพี่น้องเพิ่นสิมาลัก เขาสิมาญาติเฮาบ่แม่นเขาสิมาลักพี่น้อง เขาสิมาญาติเฮาพี่น้อง เฮาก็แนมเฮาเป็นคนแนมคนพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นคนซ้อมคนถ้าคนมาหลายเฮาก็สิโดดใส่คือกัน เฮาซ้อมคนพี่น้อง เปิดให้ปลาลุงเบิ่งดู เปิดให้พี่น้องป้องไปเฮาเบิ่งแหน่ ว่ามันขนาดใด
เก็บไว้ ทีละคนเอาบ่ดี
ก็ว่าอยู่เห็นบ่ส่วนลงมาหลุม ใส่เฮาขึ้นโคกเฮาสิบ่พอมันนี่ ป้าน้องน้ำพ้น น้องน้ำพ้นก็ได้หลายแท้นี่น้องน้ำพ้นคือมานแท้พี่น้องปลาลุง ปลาลุงน้องน้ำพ้นคือมานแท้ปลาลุง
ที่ทางพี่เจ๋
ป้า อันนี้ตัดเอาแนะน้ำนะ น้ำในแคนสองนะซับมาก่อน ป้า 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 ป้าโธ่พี่น้องเอ้ยอุ้ย
อุ้ย มีเซยเกือบ
ป้า ป้า อลังการของน้องน้ำพ้นงัดพี่น้อง ค่ะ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 คะแนนนี่นะ เอาเขาไปลุยเลย โอ้ยผมกับกอหัวเออบ่แม่นน้ำกอผม พี่น้องเอ้ย ให้น้องน้ำพ้นพาเก็บพี่น้องเอ้ย
หัวยอง
จักหน่อยมันเป็นพี่น้องอันนี้ก็เป็นทุ่งนาแล้วอันนี้นะ
คนสิเห็น
อันนี้ทุ่งนาพี่น้อง
อ๋อดู
คุณสิเห็น มาเนี่ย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 มา ป้า
ปาดที่โต โอ้ย
แทะมึงดูป้าสุดยอดอลังการ งัดเป็นงัด งัดเป็นงัด งัดด่วนๆ <laughs> งัดไวๆ <laughs> น้องน้ำฝนเร่งมือเลยพี่น้องเอ้ย งัดด่วนๆ งัด โอ้ยพี่น้องเอ้ย มานๆๆๆ เฮาได้นะ ก็สิเอาเห็ดไปไว้ไสน้องน้ำฝน
ถุงยาง
ใส่ถุงยางเพิ่นน่ะพี่น้อง
อ๋อ พี่น้อง
ป้า สมใจอยากอีหลีเนาะ มากับพ่อเลยพี่น้อง มันๆ พี่น้องเอ้ย ป้า น้องน้ำฝนเฮ็ดคักอีหลีพี่น้อง ตา อ้าว มันเลิกอีหลีนะ งัดลงเลิกๆ โอ้ย ตายแล้ว กันเป็นแนวนี้ โอ้ย ทั้งน้ำทั้งหยังกะก็พรมพี่น้องเอ้ย น้องน้ำฝนงัดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นอันนี้นั่นกะคักแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มางัดนำกันเด้อ งัดซ้ายงัดขวาพี่น้อง ซ้ำสิงัด โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้าเด้อ เด้ในหลุมมือจ้ะนะ เดี๋ยว เด้นะ นั่นๆๆ ดอกนี้น้อยนะ ว้าย พี่น้องเอ้ย ป้า
เห็นอยู่บ่ทางพุ้น
ทางใด
ดอกลอนอยู่
อุ้ย บ่ได้เห็นเด้อเฮ้ย <laughs> ไวแน่ ไวแน่ ก็สิมาลักกันมา นางไห้เลยพี่น้องเอ้ย สิได้บ่ได้ถือไม้ตั้งกล้องมา พี่น้องเอ้ย ก็เลยน้องคำบ่ได้งัดซ้ำนี่ ให้น้องน้ำฝนงัดให้
น้ำกองไว้แล้ว
ปาด ตาย เสร็จแท้ๆ อ่ะ เสร็จแท้ๆ เสร็จแท้ๆ มางัดนำกันนะพี่น้อง <laughs> เร่งมือเขา เร่งมือเขาให้ไว เร่งมือเขา กระต่าเต็มแล้ว สิเต็มกระต่าแล้ว
ตา
กระต่ากระสำมักอะไรห้ำคันนี้พี่น้องเอ้ย เสร็จแท้ๆ เอาเสร็จแท้ๆ ป้า น้องน้ำฝนงัดพี่น้อง มางัดนำกันช่วงนี้ต้องเร่งมือหน่อย ปุ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังย่าง ขนาดย่างก็ยังสิเซนอนน่ะนะพี่น้องเอ้ย บัดมาพ้อบัดนี้ จนตาเหลือก ตื่นเลย ฮะ
เอาหน่อไม้บ่
คิดว่ามันบ่มีเด้ บ่มีเห็ดก็สิหาหน่อไม้นั่นติ เนาะ เฮาก็ ฮะ
เต่ามันอยู่ในท้องเฮา
ป้า น้องน้ำฝนเฮ็ดคักเลยพี่น้องเอ้ย ห่าน
คิดว่าบ่มีเห็ด เคลียร์เบิ่ง
ตัวเฮาไปจังเคลียร์ก็ได้พี่ มาทางพี่ ฮะ งัดทางงัด อ่ะ งัดทางงัด งัดทางงัด ทางงัด ทางงัด งัดทางงัด ทางงัด ทางงัด
ตายละเอียดบักกะดึงโต
เออ น้ำปักน้องคำนะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเข้าป่าพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ มันเหยียบเลยจ้ะ
อันนี้มันเรียกมือเลยเด้ เรียกมือเลยเด้ มันใกล้ไผมันนอนในกรงม่วงนะ
เบ็ด
ฮะ
เบ็ดกับโก้
เออ สองคนค่ะนะบ่ เออ สองคนเขาก็บ่ต้องเป็นห่วงปานใดเนาะ ถ้าหลายคนเสร็จโจรไปเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะให้น้องน้ำฝนมันขึ้นไง
อู้สิ เป็นตุ่มเป็นตุ่ม
วิธีงานเฮ็ดพี่น้อง
ดินมันอยากแห้ง
แม่นงานลึกๆกว่านั้นนะเห็นบ่ มันแข็งบ่
มันอันนั้นค่ะหักไผ่
โอ้ ถ้าพี่น้องเอ้ยมานอยู่เด้เนาะปลาไอคิวไหวสองมืออะไรก็มานพี่น้องเอ้ย มานมาน ย่างเข้าป่าก็มานเฮ็ดพี่น้องบ่แม่นน้องคำเห็นเด้อน้องน้ำพล
ไม่ตายบ่
สุดท้ายท้ายสุดสะดุดตา
อุ้ย
ตาสะดุดไปเลย
ทางบ้านทางใดอยู่บ่
โอ้บ่ได้ออกได้ทางบ้านนะให้น้องน้ำพลงัดพี่น้อง
ตลาด โอ้ย
ว้า มันยังเลิกอยู่ได้เนี่ยงาน
ได้อยู่
ได้อยู่บ่ มามา งัดเอางัดงัดงัดไอ้สินอนเบิ่งเด้อ <laughs> สินอนเผาคนมาหาบ่หรือว่าสินอนอะไรพี่น้อง
เออ
งัดนำกันเด้อพี่น้อง
เว้นอีกบ่เกี่ยวเผือกทั้ง
ยังตาหาจากเปลือกอยู่เด้ในสงบอยู่ฮะ ที่ทงหน้าสบาย
ดอกใหญ่ขายาวเลยโอ้ย
อุ้ยจุดจุดจุด งัดงัดงัดน้องน้ำพ้นให้น้องน้ำพ้นงัดพี่น้อง ป้า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ป้า เพื่อนเพิ่นสิถ่ายรูปมึงดูมึงดู พี่น้อง เขาสิมาเอาก่อนพี่น้องนอนถ่ายเด้อเถอะเบิ่ง เพิ่นสินอน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
แม่ง
จิกแมง เบ็ดหูอยู่ว่าจะมาหา
บ่เนี่ยบ่เห็นจำคาแต่เหล็
อภัยสนอน
เนี่ยคุกตา
งัดงัดลึกลึกงัดลึกลึก
โอ้
งัดลึกลึก พี่น้อง ปลา
โห
ดอกหวานขนาดเลยนะพี่น้องเอ้ย
เหลือสัน
งามคือเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยน้องน้ำพุน
งามคือคน งามคือคนงัด
ที่ว่าเฮ็ดงาม
คนงามคือเฮ็ด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คิดว่า
คือยังไงพี่
ประนัดได้เลย
บ่ เพิ่นบ่ได้เพิ่น
ท่านออก
พี่น้องว่าก็อยากคือว่าเนาะ
โอ้โห
เฮ็ดงามคือคนเนาะน้องน้ำพ้นก็สิถิ่มเสียมแลนกับบัดนี้ พอถิ่มแล้วว่าเฮ็ดนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่เด้นี่แล้ว
มันเหยียบไปจ้ะ
จ้าดินแข็งเนาะสมมุติว่าดินอ่อนจะเกิดลายไปจัง แล้วเราบ่ได้เข้าไปเบิ่งอีกในส่งนะแล้ว
ข้ามา
ขามาจังเปิ้งสักคะแนน เฮ็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย ลองดูพี่น้อง ถึงหน้าตาสิบ่งามหาเฮ็ดก็มานพี่น้องเอ้ย หาเห็ดกะมานการเห็ดกะเก่ง
บ่งามแต่หมานเด้อ
คุดจิโน่นจุดจิหลอกกะเก่งพี่น้องเอ้ย
ปัดขาอุ้ย
คุดจิโน่นกะเก่งว้ายมาคายใหญ่เถอะ
สารพวก
ในใจอยู่ในใจงะลำมัน
บ่งามแต่หมานเด้อ อุ้ยขายาวเลย
เป็นลูกสะใภ้เจ้าสิได้อยู่บ่บ่
สาวพรว่า
ถึงหน้าสียังก็ ยังน่ะเนาะบ่จื้อพี่น้องเอ้ย
หน้าคอยคือกบนี่
แต่ข่อยก็หากินมานเด้อเห็นหน้าข่อยสิคือกบกับพี่น้อง หากินเห็ดหากินมานก้านกบกะเก่งพี่น้อง ป้าพี่น้องสุดเฮสุดฮา ป้าโธ่
อลังการ
อลังการ
เตรียมถังตา
อลังการพี่น้องเอ้ย น้องน้ำฝนงัดงัดงัด งัดเข้าไปงัดเข้าไปโอ้ป้า
โอ้ยเป็น
สำคัญเจาะเรื่องนี้นะ
อันนี้ยังกิน โอ้ย ซ้ำ อ๋อที่เขา หมดเลย
โพดแล้ว โพดแล้ว
เดียวเลยนะ
น้องน้ำฝนเอ้ยโพดแล้ว
พูด
นั่น ป้า โอ้ยสิที่กับป่าเลาะเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
อุ้ย
มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ถึงหน้าตาสิบ่มาน แต่หากินมานก็พอ
เดมือเขามาเก็บเด้อ เดมือเขามาเก็บน้ำกัน
ป้าพี่น้องงัดทางงัดทางงัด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 ปุ้ยพี่น้องเอ้ย
ดินแข็ง
อย่างนี้แค่แม่นทำบอกพากันมาขึ้นทึ่งน่ะยังเขาเจ้าเอาอยู่เนาะ มันขาวดิ
หน้าผัดเอา บาดร้อนๆเนี่ย คิดว่าเฮ็ดเบื่อ
เสียงคนมาไว้ไว้ ไว้ พี่น้องคลิปนี้น้องคำขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องไอ้ผากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำเด้อสบายดีพี่น้องไปก่อนไปก่อนสบายดี
สบายดี